3, 2, 1.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู Easter Egg ภายในเกมกันนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ ให้เรามาตรงนี้เลยนะครับ ทางเหนือของเขตหนาวนะครับ จุดนี้เลยนะครับ ใกล้ๆกับ Deadwood Creek นะครับ ตรงตัวทีอยู่ ที่นี่เราจะพบเจอกับซากแมมมอธนะครับ จะเป็นซากแมมมอธ เป็นกระดูก งายาวมาก ตัวช้างแมมมอธ กระดูกเบ้อเร่อ เป็นซากกระดูกซากฟอสซิล แต่ก่อนก็น่าจะมีแมมมอธแหละ แต่ตอนนี้ก็น่าจะสูญพันธุ์หมดแล้วนะ เราก็ไปอันดับต่อไปกันเลยนะครับ อันดับที่ 9 นะครับ ให้ท่านผู้ชมมาที่แถว เอาใหม่ อันดับที่ 9 นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาที่แถวสตรอเบอรี่นะครับ แต่ว่าอยู่ทางเหนือ อยู่ตรงนี้เลย ตัวทีเลย แล้วก็ให้เราขี่ม้าไปด้านนี้นะ ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ จนมาถึงยอดนี้แล้วก็ออกซ้ายไป เราจะมาเจอกับก็ผิด เจอกับกระดูกของ Big Foot นะ ว้าว Big Foot เคยมีจริงเหรอเนี่ยในเกมนี้ มีผมด้วยอ่ะ ผมว่าเป็นรูเกิดอะไรขึ้น กระดูกโคตรใหญ่ ส่วนเท้าก็ไม่เจอละ หายไป1นิ้ว กระดูก มันไม่ครบ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีซากกระดูกคนด้วยกองไฟ Big Foot กินคนเหรอวะเนี่ย อันนี้คงเป็นที่นอน ผมก็ไม่รู้ว่ามันกินคนหรือว่านี่คือเพื่อนที่เป็นมนุษย์ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปต่ออันดับที่ 8 กันเลยแล้วกันครับ อันดับที่ 8 นะครับ ให้เรามาตรงที่ทางเหนือของเซนต์เดนิสนะ นี่คือตรงเซนต์เดนิส แล้วก็มาที่ตรงนี้ ใกล้ๆกับตัว Y นะครับ ลากี เราจะพบกับโบสถ์หลังเล็กๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ ก็ มันก็จะทำการหมอบให้เรานะครับ เราก็จะเจอโบสถ์หลังเล็กๆนะครับ แล้วก็ไม้กางเขน เห็นว่าอาเธอร์หมอบอัตโนมัติเลยนะ ผมไม่ได้กดหมอบ ก็สามารถตรวจสอบได้นะ อาเธอร์ก็จะจดใส่ หนังสือ จดใส่สมุด กดอ่านสิ เป็นโบสถ์ที่เล็กมากสำหรับการชุมนุมที่ขนาดเล็กจิ๋วนะครับ นี่ก็เป็นมอดภาษาไทยจากสุดแรงมานะครับ แล้วก็ไปต่ออันดับที่ 7 กันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมฆ่าคนตายก็เลยมีพยานนะครับ <laughs> อันดับที่ 7 นะครับ ให้เรามาที่ แถวๆใกล้ๆลาเกมเมื่อกี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้ เลมอยนะครับ อยู่ตรงแถวๆโตโอนะครับ สถานที่นี้เราจะเจอ ซากงูยักษ์นะครับ ซึ่งเกมนี้เราไม่ค่อยเห็นงูยักษ์กันหรอก นี่ก็จะเป็นซากนะครับ เป็น Easter egg งูสีส้ม ก็คือตายแล้วแหละ อะไรอยู่ในปากมัน มีอะไรอยู่ในปากไหม ตาสีดำ ลิ้นสองแฉก ตัวโคตรยาวใหญ่ ถ้าใครลงป่ามาคนเดียวเจอแบบนี้เนี่ย ตายแน่นอน <laughs> แล้วก็ไปอันดับที่ 6 กันเลยนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ ให้เรามาที่ตรง Braithwaite Manor นะ มาแถวๆตรงนี้ใกล้ๆกับ แม่น้ำ เราจะเจอกับ คนถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้นะ มันจะเป็นคน เสียสติคนวิปริต ผมว่ากดตัว V เป็นตัว B อีกแล้วเนี่ย กดผิด ใครอยู่ข้างนอกส่องดูสิ สามารถส่องดูเธอได้ ก็จะเป็นแบบคนหน้าตา ผมตรงกลางหายไปนะ หน้าดูเละๆ ก็เราสามารถตรวจสอบจดใส่สมุดได้นะ คนนี้น่าจะเป็น ครอบครัวของตระกูลเบรดเวทที่กลายเป็นบ้าไปแล้วนะ พบหญิงสาวสติไม่ดีหน้าตาประหลาดถูกขังอยู่ด้านนอกบ้าน ความลับที่ซ่อนอยู่ของคฤหาสน์เบรดเวทโลกนี้ไม่เหมาะกับคนอย่างเธอ ก็ประมาณนี้นะครับ เธอก็จะพูด อะไรแปลกๆออกมานะครับ ตามภาษาคนบ้า มันก็จะเป็นห้องเล็กๆเรียกว่าห้องอย่าเรียกว่าห้องเลยมันเป็นอะไรไม่รู้ห้องน้ำเหรอ มีโซ่ ตรวน
I'm sorry.
แล้วก็ไปอันดับที่5กันเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่5นะครับก็ให้เรามาที่ ตรงนี้นะแถวเลมอยเหมือนเดิม อยู่แถวแถวตัว E มีบ้านอยู่แถวเนี้ย ก็ให้เรามาบ้านหลังนี้นะครับ ให้เราลงไปใน บันไดตรงนี้ เอาตะเกียงไปด้วยนะเพราะว่าข้างในมันมืดมาก มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับความลับ บางอย่าง ก็สไลด์ลงไปเลยนะครับ โอเค ข้างในนี้เราจะเห็นกับ เหรียญหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ มันเป็นรอย ขีด แสดงว่ามีคนอยู่ที่นี่นะ อาจจะเป็นได้ว่ามี คนถูกขังอยู่ที่นี่ ซึ่งดูจากรอยแล้วน่าจะถูกขังอยู่ มานานมาก กี่วันวะเนี่ย50 15 20 25 30 35 40เขาก็วาดรูปเหมือนจะเป็น3ศพ แล้วก็มีก้อนหิน มีพระอาทิตย์ตรงนี้ด้วย นี่ก็เป็นเหรียญน่าจะมีอยู่3คน อยู่ข้างในนี่หรือเปล่า เพราะมันเป็น3ไม้กางเขน เหรียญนี่ผมจะไม่เก็บนะ <laughs> มันดูไม่ค่อยเหมาะสมไม่ให้เกียรติคนตาย ต่อไปเราไปอันดับที่4กันเลยแล้วกันนะครับอันดับที่4นะครับก็ให้ท่านผู้ชมมาที่แวนฮอนนะครับ จะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ บ้านหลังนี้ก็ให้เราเข้าไปสำรวจดูนะครับ มันจะเจออะไรบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ก็ถือ อันนี้ไปด้วยตะเกียง ก็ปีนขึ้นไปทางนี้เลย ปีนดิ ปีน ให้เราข้ามหน้าต่างมานะ เราก็จะเจอกับ อะไรบางอย่างที่แบบ โคตรน่ากลัว ห้องเชือดหรือไงวะเนี่ย มันจะเป็น ห้องทดลองอะไรมีเตียงด้วยนะ และนี่คือสิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมา หัวเป็นหมู มีปีก เหมือนเอาคน เหมือนเอาแบบพวกสัตว์ต่างๆมา เขาเรียกว่าอะไร เย็บ กับคนนะครับ ก็กลายเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้นะครับ โคตรน่ากลัว ตอนขยับได้นี่ ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะ ขนลุกขนาดไหน มันจะเป็นการทดลอง ก็จะมีเอกสารนู่นนี่นั่นนะข้อมูล แล้วก็ตรวจสอบไปสิ เป็นข้อมูล มีจดหมายหลายดอกเลย มีจดหมายหลายฉบับเลย ก็โคตรน่ากลัว แล้วก็ไปต่อในอันดับที่3เลยนะครับ อันดับที่3นะครับ ก็ให้เรามาที่โลนโอ๊กวาเล่นะครับ แถวแอนเนสเบิร์ก จะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ เราก็เข้ามาดูนะครับ ว่าเราจะเจออะไรกัน ก็จะมีกระท่อมหลังหนึ่ง ไม่ใช่กระท่อมเป็นบ้านเลย ผมก็จะเข้าไปดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ถือตะเกียงด้วยเลยแล้วกันเผื่อมันมืด
What the hell?
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ทำไม ศพเละแบบเนี้ย มันจะมีอุกกาบาตตกลงมานะ แล้วมันก็ตกลงมาใส่บ้านพอดี ทำให้ครอบครัวนี้โชคร้ายรับกรรมกันไป ก็เป็นอะไรที่น่าสงสารมีแบบ เศษชิ้นส่วน กระจัดกระจายไส้ อวัยวะ เป็นอะไรที่แบบสลดใจมากเมื่อเราได้เห็น Easter egg อันนี้นะครับ เปิดตู้ดูก็ ของใช้ทั่วไปนะครับ ต่อไปเราไปต่อกันในอันดับที่2กันเลยนะครับ อันดับที่2นะครับ ก็ให้เรามาแถวสตรอเบอรี่นะครับ อยู่ทางเหนือสตรอเบอรี่ตรงใกล้ๆกับขีดๆตรงเนี้ย แล้วก็ให้เราไปที่ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลานกว้างๆมีกล่องสี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้านะครับ ผมก็จะทำการลงไปดูนะครับ ก็จะมีเหมือนจะเป็นรูปปั้นลิงกอริลลานะครับ ที่เหมือนจะอยู่ในรถเกวียนแล้วเกิดความเสียหาย แบบน่าจะตกลงมาจากตรงนี้หรือเปล่า ก็มีเศษซากนะครับ หลักฐานต่างๆ ที่เราพอจะเดาออกว่า มันได้ตกรางตรงนี้ ใช่รางไหมวะ อ๋อ ตกสะพานตรงนี้นะครับ อุบัติเหตุ แต่ว่าเราไม่เห็นเจ้าของนะครับ เจ้าของลิงกอริลลานี่ไปไหนกันแล้ว ทุกอย่างก็พังยับเยิน แต่ว่าลิงนี้ก็ทำเหมือนเกิน เดี๋ยวมันเป็นรูปปั้น ถ้า Rockstar ทำให้มันขยับได้นี่หลอนชิบหายหลอนแน่ๆบอกเลย เราก็ไปต่อในอันดับที่1กันเลยนะครับ และอันดับ1นะครับ อันดับสุดท้ายก็อยู่ที่สตรอเบอรี่เหมือนเดิมนะครับ อยู่แถว เขาเมาเชนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกับ นี่นะครับ UFO นั่นเอง หันกลับไปที่เจ้ามา UFO หายไปแล้ว เราสามารถมาเจอได้เวลาประมาณ 2:00 นนะครับ มาเร็วก็ไปเร็วจริงๆเลย มันเหมือนแบบว่าเห็นเราแล้วก็เลยรีบหายไปเลย เข้าไปอยู่ในก้อนเมฆไปแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับ Easter Egg นะครับ ก็คิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ไว้มาต่อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายลาก่อนเยื่อเอือตาย โอเค <laughs> ไปแล้ว สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น